คิดแล้วทำอำพรยูทูป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอำพร ยูทูป มื้อนี้มารีวิวขายรถ6ล้อฮีโน่ FB WO4D 117แรงครับผมมื้อนี้มารีวิวขาย นะครับผมก่อนสิไปเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับเบิ่งรายละเอียด ของเหลี่ยมก่อนครับผม นี่ครับเหลี่ยมพร้อมโอนด้วยพี่น้องเด้อเป็นรถจังหวัดสระแก้วครับผม ครับรายการจดทะเบียนนะครับ เป็นในเหลี่ยมจดทะเบียนปีพ.ศ. 2546ครับผม ครับจากนี้กามาเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับ กะสิพาพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ยาง825นะครับเด้อ6น็อต เบิ่งส้น ภายในเก๋งครับผม กะสภาพยังดูดีเด้อพี่น้อง นะครับ6น็อต เป็นพวงมาลัย power ครับผม สภาพดีสีสวยครับ เป็นรถใช้หนังนะครับเป็นรถบรรทุก อุปกรณ์ ตู้ลำโพงฉายหนังนะครับ รถนี้อยู่ที่จังหวัดสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็สนใจก็โทรเข้ามาครับผม 083 372 4737ครับผม ครับเบิ่งความยาวของรถนะครับ ประมาณ5 เมตร 50นะครับ คัสซี่สวยเด้อพี่น้อง ยางหนากับ825 6น็อตคือกันนะครับ825ขอบ16ครับผม ยาง825ขอบ16ทั้ง6เส้นเลยเลยครับพี่น้อง เฟืองท้าย F ด้วยครับเด้อเป็นเฟืองท้าย F ทั้งหน้าเป็นเพลาธรรมดานะครับเป็นคานธรรมดาแต่ว่า ข้างหลังนี่เป็นเฟือง F ครับผม เป็นพื้นไม้ครับพื้นไม้ คอกเหล็กครับผม ยางหนากับ825ขอบ16คือกันครับผม รถหน้าตาสวยอยู่ครับพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ 0833724737 ครับผม อำพร ยูทูป
ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ รถมีเล่มทะเบียนครบทุกอย่างนะครับพร้อมโอนนะครับ เป็นรถใช้หนังนะครับนะ ขอขายในราคา250,000ต่อรองได้นะครับรถพร้อมโอนนะครับเอกสาร ครบชุดนะครับรถสวยนะครับรถ จอดอยู่ที่ อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ มีเกียร์สโลว์พร้อมแล้วนะครับนะเป็นล้อหน้าธรรมดาครับแต่ล้อหลังใช้เฟืองเอฟนะครับรถไฟติดรอบข้างทั้งคันนะครับติดเรียบร้อยนะครับ กระบะข้างๆสวยนะครับกระบะข้างๆบ่มีผุนะครับ เครื่องบ่มีเยิ้มนะครับ กระบะหลังก็บ่เสียนะครับ นะครับรถ สวยๆเลยนะครับแบตซีใหญ่ นะครับ นะครับเฟืองไทยเอฟนะครับ แต่มีดามคัสซี่นะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับ แต่คัสซี่บ่ได้มีหักมีลาวมีอย่างนะครับแต่ว่า เจ้าของเพิ่นดามไว้นะครับ เอาไว้เข็นยูคานะครับไว้เข็น เข็นมัน สำปะหลังนะครับเพิ่นเฮ็ดสองอย่างนะครับ ผมก็ซื้อมาเฮ็ดรถหนังนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ลองมาเบิ่งมาชมได้นะครับรถจอดอยู่จังหวัดสระแก้ว นะครับรถใช้ เฟืองไทยเอฟ นะครับ คัสซี่ สวยๆเลยนะครับคัสซี่นะครับข้างๆดูดีนะครับ บ่มีผุนะครับ แบตเตอรี่ไม่2ลูกนะครับ อันนี้ภายในเก๋งนะครับภายในเก๋ง นกไปนก นก กุญแจรถมาด้วยกุญแจรถ นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับบอกเบอร์ครบทุกอย่างนะครับเอกสารชุดพร้อมโอนนะครับ มีหมดนะครับเอกสารชุดพร้อมโอนนะครับครบนะครับทุกอย่าง เดี๋ยวฟังเสียงนะครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ยางนาครับยางนา6น็อตนะครับรถ6น็อต เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับ เครื่องเงียบนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าเบิ่งแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็กดติดตามนำแน่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่ครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าจังพ้อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ